ไม่ไม่มากเกินไป แล้วก็ไม่น้อยเกินไป พอดีพอดี จัดวางตำแหน่งได้พอดี แล้วก็พอกับกำลังต้นด้วยที่สำคัญ แล้วก็เลี้ยงเลี้ยงสบาย
มัน แต่งดอกเลยได้ไหวมั่งเลยกำลัง
อืมกับ
ไม่สูญเสียอาหารทางใบเยอะเออ
กำลังไม่สูญเสียเนาะ ครับ
พอแต่งดอกก่อนหลังบาน
ครับอ๋อไอ้ฝั่งนี้แต่งก่อน
แต่งก่อนก่อนเลยเพราะว่ามันออกเยอะ
ครับ
ออกมันยันเนี่ยแหละ
ครับ
ตามแหนงตามอะไรออกหมดเลยอ่ะ
อืม เนี่ยใบยังยังชันเนี่ยน้องก้องดูใบยังชัน
เลยไม่สูญเสียอาหารมากมายไง
เออ
ใบกระดกอยู่เลย
ขนาดเออขนาดมีลูกไปแล้วนะ
เออ
มันเหมือนพร้อมอยู่ตลอดเวลา อาหารเต็มมากเลย
เออเป็นเราก็แต่งดอกออกก่อนก่อนได้เร็วไง
ครับ น่าน่าจะมีผมว่ามีส่วนนะการแต่งดอกออกเร็วแล้วก็
ใช่ ใช่ แต่เราแต่งช้ามันก็มันอย่างอาหารไง
อืม ไม่เปลืองกำลังต้นด้วย
สูญเสีย สูญเสียอาหารเยอะต้นมันต้นสิบปีเลย
ใช่ผมว่าต้นเหมือน
อันนี้ห้าปีนะครับ
<laughs> ห้าปีลองดู
ห้าปี
มีการเสริมขาด้วยนะ
ยืนหน่อยได้ไหมยืนเทียบหน่อยได้ไหม
พอดูยืนยืนเทียบนะ